สวัสดีค่ะ เราก็จะมารีวิวเตารีดนะคะ ในราคา 271 บาทนะคะ ดูซิว่าเตารีดเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันซูมใกล้ๆมันเห็นไหม ดูซิว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะคะเพื่อน ว้าว นี่นะคะเพื่อน นี่ เตารีดสีฟ้านะคะ ที่เราสั่งมา นี่นะคะ แบบนี้นะคะ มี
ปัญญาอ่อนไป
นี่นะคะ
ไปอ่ะ
นี่นะคะ สีฟ้าสีสวยนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ นี่ ของซิมพลัสนะคะ นี่ สีสวยนะคะ สีสวย นี่ นะคะ